การประยุกต์ใช้ Sto และ RSI ใช้ร่วมกันเพื่อเทรดสั้นใน Time Frame M15 และ M5 สำหรับคลิปนี้นะครับผมจะมาสอนวิธีการเทรดสั้นนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ Time Frame เราเปิดไปที่ M15 ครับผม M15 นะครับไม่ใช่ M16 พอเราเปิด Time Frame M15 ไปแล้วนะครับ ทีนี้นะครับวิธีการที่เราจะเข้าออเดอร์นะครับ เราก็จะเพิ่มเขาเรียกว่าตัวของ RSI กับ Sto เนี่ยผมจะให้มันมาฟิวชั่นกันฟิวชั่นกันเดี๋ยวเรามาดูกันนะ ฮะฟิวชั่นกัน ผมจะเลือกให้มันอยู่ที่ Windows 1 นะครับ นะกดที่ Windows 1 ครับผมแล้วกดที่ Sto นะฮะ โอเคครับ ตอนนี้มันอยู่จอเดียวกันแล้วฮะง่ายๆเลยครับทำยังไงก็ได้ให้มันอยู่ Indicator Windows 1 ด้วยกันทั้งคู่นะครับอย่างเมื่อกี้นี้เราแยกเป็น2 Windows เราลบไป Windows 1 ครับให้มันอยู่ใน Windows เดียวกันนะฮะแล้วกดเสร็จสิ้น กราฟก็จะปรากฏมาเป็นแบบนี้ครับลักษณะแบบนี้เลยนะฮะ โอเคนะครับ ทีนี้เรามาดูกันครับใน Time Frame M15 ดูย้อนกลับไปนะครับในอดีตเลยนะฮะ ดูย้อนกลับไปในอดีตเลย เอาเป็น 10แป๊บนึงนะครับคุณผู้ดู ผมหาตัวอย่างก่อนนะฮะมันต้องหาตัวอย่าง อ่ะอย่างในกรณีนี้ก็ได้ครับผมอย่างในกรณีนี้ก็ได้นะฮะกราฟของตัวของ Sto นะฮะไอตัวของ RSI เอาทีละตัวก่อน นี่ผมเปิด Time Frame M15 อยู่นะครับ ตัวของ RSI นะครับกราฟขึ้นมาบริเวณนี้นะฮะอ๋อไม่เห็นเนาะกราฟขึ้นมาบริเวณนี้นะครับของ RSI อาจจะดูแล้วเหมือนแบบน่าเล่นนะฮะน่าเล่นอยู่นะครับ ทีนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยการที่เราจะเข้าออเดอร์เราไม่ใช่ว่าเข้าออเดอร์นะตอนนี้เราต้องไปเปิดในดูในส่วนของ M5 ด้วยนะครับว่า Sto เนี่ยมันเข้าสัญญาณหรือยังเดี๋ยวเรามาดู Sto ก่อนนะฮะ กดที่ M5 ครับผม จะสังเกตเลยครับว่า Sto เป็นไงครับโอ้โหวิ่งเหนือเส้นปะครับวิ่งสูงมากๆเลยนะฮะนั่นเท่ากับว่ามันเข้าสัญญาณนะครับผมสัญญาณ M5 ครับ สัญญาณ M5 แบบนี้เนี่ยเราสามารถเล่นได้ครับนั่นก็คือตบ sell ใน time frame เทรดสั้นนะครับผม ตบ sell ได้นะครับลักษณะเดียวกันครับอย่างตอนนี้ครับกราฟ Sto กำลังขึ้นมาสูงๆเลยนะครับเราอาจจะต้องเตรียมตบ sell ที่บริเวณนี้ครับผม นี่คือกราฟปัจจุบันเลยนะครับ เราสามารถเล่นได้ครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับเราต้องรอตัวของ RSI นะฮะ โค้งลงมาอย่างนี้ก่อนซึ่งการที่เรา confirm ด้วยตัวของ RSI เนี่ยมันจะเป็นอะไรที่ยืนยันนะการเทรดได้ดีกว่านะครับผมเพราะว่า Sto เนี่ยมันอ่อนไหวง่ายอย่างที่ผมบอกอ่ะทีนี้กลับมาที่ตัวของ M15 นะครับ สังเกตว่าตัวของ M15 เนี่ย RSI จะยังไม่โค้งครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกัน RSI เห็นไหมฮะ RSI กำลังเชิดหัวขึ้น นั่นผมบอกว่ากราฟมีโอกาสที่จะขึ้นต่อได้ครับเราต้องรอให้ RSI นะครับ ขึ้นมาแล้วก็โค้งลงมาอย่างนี้ก่อนนะครับและหลังจากนั้นเราถึงจะเข้าออเดอร์ใน Time Frame M5 ได้ นะครับเพราะฉะนั้นวิธีการเทรดเนี่ยสรุปง่ายๆเลยนะครับใน Time Frame M5 นะครับสามารถเข้าออเดอร์ได้โดยใช้ Sto นะครับทีนี้ เรามีอีก trick หนึ่งนะครับเพิ่มเติมขึ้นมานั่นคือการเทรดโดยที่มีตัวของ MA แล้วก็ BB มาผนวกด้วยนะครับวิธีการทำยังไงมาดูกันครับไปที่ตัว F ครับกดที่หน้าต่างหลักนะครับเลือกตัว BB มาใช้ครับ BB แล้วก็หน้าต่างหลักเหมือนเดิมครับ แล้วก็เลือก moving average มาใช้ครับ ทีนี้เราจะใช้หลักสูตรในการเข้าออเดอร์นะครับ โดยที่เราจะ เข้าเมื่อกราฟชนเส้นเข้าออเดอร์เมื่อกราฟชนเส้น ทีนี้เรามาดูกันครับ สังเกต M15 ครับ กราฟมีการชนเส้นที่จุดไหนบ้างครับ มาดูกัน จุดนี้นะฮะ เบอร์1นะครับ จุดเบอร์1กราฟมีการชนเส้นกันตรงกับ Sto กับ RSI ไหม ตรงกับ RSI ที่โค้งลงพอดี แล้วก็ตรงกับ Sto นะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ เราจะยังไม่เข้าออเดอร์แบบนี้ เราจะต้องเปิดดูใน time frame ของ M5 ให้แน่ใจก่อนนะครับ นะดูกราฟกันผมทำเป็นสี่เหลี่ยมไว้นะ จะได้ตอนมาดูจะได้หาเจอ ไม่งั้นเดี๋ยวหาไม่เจอ โอเค โอเค เรียบร้อยอ่ะ ทีนี้ผมเปิด time frame M5 นะครับผม นะฮะ M5 จะสังเกตว่า โอ้โห M5 เป็นไงเป๊ะ เป๊ะมากเลยครับ อยู่ในกรอบสี่เหลี่ยมพอดีเลยนะฮะ และตรงกับ Sto ที่วิ่งเหนือเส้นพอดีนะครับ วิ่งเหนือเส้นพอดี นั่นเท่ากับว่าเป็นจังหวะให้เราตบ sell ได้นั่นเองครับ เป็นจังหวะที่เราตบ sell ได้นั่นเองครับ นี่คือเราสอนในอดีตนะครับ เพื่อที่ปัจจุบันเราจะได้เรียนรู้ได้นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูกราฟปัจจุบันกัน สำหรับกราฟปัจจุบันครับ ในส่วนของ M15 เนี่ย กราฟชนเส้นแล้วนะครับ ส่วนของ M15 กราฟชนเส้นแล้ว แต่เป็นเส้นที่ตีบกันพอสมควร ซึ่งพอเป็นเส้นที่ตีบกันแบบนี้เนี่ย ปกติแล้วเราจะไม่เข้าออเดอร์แบบนี้นะฮะ เพราะว่ามันมีความเสี่ยงนะครับ เราต้องไปดูคู่อื่นครับ คู่ที่กราฟเข้าสัญญาณเทรดสั้นจริงๆ มีไหมฮะ เดี๋ยวเรามาดูกัน นี่ผมต้องยกตัวอย่างด้วยนะ ไม่งั้นเดี๋ยวจะไม่เข้าใจกัน นะครับ หาคู่เทรดสั้น เดี๋ยวเรามาดูกันฮะ จะมีไหมเนาะ อ่ะ อันนี้ก็พอได้อยู่ โอเคครับ อ่ะ คู่ที่เรามาดูกันคือคู่ GJ ครับผม GJ นะฮะ กราฟเป็นไงครับณตอนนี้ กราฟย้อนลงมานะครับ ชนเส้นฟ้าครับผม ชนเส้นฟ้าเรียบร้อยแล้วนะครับ ตำแหน่งนี้ครับ ชนเส้นฟ้าเป็นตำแหน่ง buy นะครับ เราสามารถเล่นได้เพราะว่าเทรนเป็นเทรนขาขึ้นนะครับผม เทรนเป็นเทรนขาขึ้น กราฟชนเส้นฟ้าเป็นตำแหน่ง buy ครับ เราสามารถ buy ได้ แต่ยัง buy ตอนนี้ไม่ได้เพราะว่า Sto กับ RSI หัวทิ่มลงอยู่นะครับ วิธีการก็คือเราจะเข้าใน time frame M5 และดูซิว่า Sto เนี่ยวิ่งอยู่โซนด้านล่างหรือเปล่านะครับ อันนี้ผมดูกราฟปัจจุบันนะฮะ เรียบร้อยครับ Sto เป็นไงฮะ โอ้โห Sto กับ RSI หัวโค้งขึ้นพอดีเลยนะฮะ คุณผู้ดูดูครับ นะ หัวโค้งขึ้นพอดีเลยครับ ทั้ง RSI แล้วก็ Sto ครับ หัวแงกขึ้นพอดี แบบชี้เตรียมตัวจะพุ่งเหลานะครับ เตรียมตัวจะขึ้นแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นตำแหน่งนี้ครับ เป็นตำแหน่งที่เราสามารถเข้าออเดอร์ buy ได้นั่นเองครับ ถ้าเราเข้าออเดอร์ buy ก็สามารถทำกำไรได้ในจุดนี้ เพราะว่าเทรนเป็นเทรนขาขึ้นครับ และดูใน time frame M15 เนี่ย กราฟแตะเส้นฟ้าเรียบร้อย คือย้อนลงมาแตะเส้นฟ้า เตรียมตัวบินนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นหลักการเทรดสั้นก็มีประมาณนี้ครับ แต่เวลาเราเทรดนะครับ ให้เราดูกราฟปัจจุบันเป็นหลัก ที่ผมสอนกราฟในอดีต เพราะว่าปัจจุบันมันยังไม่แสดงผลนะ เราก็เลยต้องโชว์สอนในอดีตก่อน และปัจจุบันมันก็ต้องวิ่งหา ว่าคู่ไหนเข้าจังหวะพอดีก็สามารถที่จะเข้าได้ เพราะฉะนั้นหลักการเทรดก็ประมาณนี้ครับ ในการเทรดสั้นโดยดู Sto RSI MACD แล้วก็ Divergence นะฮะDivergence ยังไม่ได้สอนพูดผิด Divergence เดี๋ยวสอนในคลิปถัดๆไปนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ